ไอซอพติกจัดงาน ไอซอพติก Full Collection สองพันสิบห้า งานแสดงกรอบแว่นตาครั้งยิ่งใหญ่ โดยภายในงานได้รับเกียรติจากอาจารย์โนบิ ผู้อำนวยการศูนย์แว่นตาไอซอพติก พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก โดยศูนย์แว่นตาไอซอพติก เป็นศูนย์ออกแบบเลนส์แว่นตาความชัดสูงระดับโลก เชี่ยวชาญด้านการตรวจวัดสายตาประกอบแว่น Progressive High-End เทคโนโลยีล่าสุดระบบดิจิตอลสามมิติที่มีความละเอียดถูกต้องเที่ยงตรงแม่นยำกว่ามาตรฐานทั่วไปถึง ยี่สิบห้า เท่า ออกแบบและผลิตเลนส์แว่นตาจากลักษณะการใช้สายตาที่แตกต่างกันของผู้ใช้ในแต่ละท่าน ให้ใส่สบายปรับตัวง่าย มุมมองกว้าง หาระยะชัดได้อย่างรวดเร็ว รองรับความโค้งของกรอบแว่นได้มากกว่าปกติถึง ห้า เท่า โดยศูนย์แว่นตาไอซอพติกได้รับการตรวจวัดออกแบบผลิตและประกอบอย่างประณีตในทุกขั้นตอน ภายใต้การควบคุมคุณภาพในทุกรายละเอียดอย่างเข้มงวดที่สุด โดยอาจารย์โนบิผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจวัดสายตาประกอบแว่น Progressive High-End ระดับโลก เพื่อให้ได้แว่นสายตาระดับคุณภาพ Masterpiece ที่ทำให้คุณภาพการมองเห็นในระดับสูงสุด
สวัสดีครับ ผมอาจารย์โบบิ ผู้อำนวยการศูนย์แว่นตาไอซอปติก และ มิสเตอร์นิโคไลชนอ เป็นผู้อำนวยการ ของ กรอบแว่นลินเบิร์กในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกทั้งหมดนะครับ วันนี้ไอซอปติกจับมือร่วมกับลินเบิร์กจัดงาน ไอซอปติก Full Collection สองพันสิบห้า เป็นงานแสดงกรอบแว่น Lindberg Precious Pink Diamond เป็นกรอบที่ราคาแพงที่สุดในโลกคือราคา สิบสี่ ล้านกว่าบาท แต่ในวันนี้ในวันในการเปิดตัว ครั้งแรก เราจำหน่ายเฉพาะวันนี้ในราคา เก้า ล้านบาทครับ ในวันงานนี้ทางลินเบิร์กยังได้นำกรอบแว่น Lindberg Precious ซึ่งเป็นแว่นที่ผลิตจากทองคำแท้ ทั้งแพลตินัม ทั้งทองคำขาว ทั้งทองชมพู แล้วก็ทองคำสีเหลือง นะครับ มาแสดงในงานและมีกรอบแว่นไทเทเนียมอีกประมาณพันกว่ารุ่นนะครับ มาแสดงเป็นเป็นการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ครั้งแรก ในโลกนะครับ ในงานนี้เนี่ยเมื่อ กรอบแว่นลินเบิร์กซึ่งเป็นกรอบที่สั่งทำพิเศษที่ดี ที่สุดในโลก รวมกับเลนส์โรเดนสต็อกที่ เป็นเลนส์ที่สั่งทำพิเศษที่ดีที่สุดในโลก รวมกันเราจึงได้บวกกับฝีมือของศูนย์แว่นตาไอซอปติกที่มีการตรวจวัดสายตาประกอบแว่นในระบบดิจิตอลสามมิติที่มีเทคโนโลยีเฉพาะที่อาจารย์โบบิคิดค้นขึ้นมา เราจึงได้แว่นตาที่ดีที่สุดในโลกสำหรับลูกค้าแต่ละคนอย่างเฉพาะเจาะจงเพื่อให้ได้คุณภาพการมองเห็นในระดับสูงสุดครับ